สวัสดีครับ วันนี้ทางร้าน AT Car Audio Technician นะครับ จะมาแบ่งปันความรู้ในการต่อสวิตช์ 12 โวลต์สำหรับของรถยนต์นะครับ การต่อในครั้งนี้นะครับ เราจะต่อเพื่อ on LED นะครับ ในส่วนของไฟ LED เป็นซาวครอบ power amp นะครับ AB นะครับ ใต้เบาะรถยนต์นะครับ ก็ต่อไปนี้นะครับ เราก็จะขอแนะนำในส่วนของขานะครับ ทั้งหมด 5 ขานะครับ มีการทำงานของมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะขอแนะนำตั้งแต่ขา NC นะครับ ขา NC ทำหน้าที่กดนะครับ จะไม่ทำงานนะครับ ส่วนเรากดปล่อยนะครับ จะทำงานนะครับ ขาต่อไปนะครับก็จะเป็นขา NO นะครับ ขา NO เรากดปล่อยนะครับ ไม่ทำงานนะครับ เรากดลงไปนะครับ ทำงานนะครับ แล้วขาต่อไปก็จะเป็นขา C นะครับ ขา connector นะครับ จะเป็นไฟ จะต่อไฟบวกนะครับ จากแบตเตอรี่เข้ามานะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นไฟลบนะครับ นำไฟลบจากแบตเตอรี่นะครับเข้ามานะครับ จากนั้นนะครับในการต่อนะครับ ผมก็จะเขียนไดอะแกรมนะครับคร่าวๆขึ้นมานะครับ เริ่มแรกนะครับ ผมก็จะต่อนะครับ จากไดอะแกรมนะครับ ผมจะต่อไฟบวกก่อนนะครับ ไฟบวกนี่ผมจะต่อเข้าในขา C นะครับ ต่อเสร็จนะครับ ผมก็จะต่อไฟลบต่อนะครับ ไฟลบก็ผมก็จะต่อมาเข้าขั้วลบนะครับ ของสวิตช์นะครับ แล้วก็ต่อจากนั้นผมก็จะต่อใช้สายพ่วงนะครับ จากขา NO นะครับ มาที่ขั้วบวกนะครับของสวิตช์นะครับ เริ่มแรกนะครับผมก็จะ นำไฟจากแบตเตอรี่นะครับผมจะใช้หม้อแปลงนะครับ มาเข้าที่ ขา C นะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะ นำ นะครับ ขั้วลบนะครับ มาเข้าที่ขั้วลบนะครับ จากนั้นก็จะ ต่อ ขั้ว NO นะครับมาเข้าที่ขั้วบวกนะครับ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ สายไฟนะครับที่มาจาก LED นะครับก็จะมีบวกลบใช่ไหมครับ จะมีบวกลบนะครับ2เส้นนะครับ ลบเนี้ยนะครับเราต่อตรงได้เลยนะครับ ต่อตรง มาจากคัสซีนะครับหรือว่าจุดกาวของรถนะครับ อันนี้ผมก็จะมาพ่วงกับ ขั้วลบนะครับในสวิตช์นะครับ พ่วงขาลบ ขั้วลบในสวิตช์นะครับมาเข้าที่ สายไฟ ที่เป็น สายไฟลบนะครับ จากนั้นนะครับสายไฟบวกนะครับ ที่จะมาเข้ากับไฟ LED นะครับ เราจะต่อที่จุด ขั้วบวกก็ได้นะครับหรือว่าเราจะต่อที่ ขั้ว NO ก็ได้นะครับ เพราะ NO กับขั้วบวกมันต่อถึงกันอยู่แล้วนะครับ พอเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ ก็สามารถทำงานได้แล้วนะครับ อ๋อเมื่อกี้ผมลืมไปนะครับ พอเราต่อเข้านี้ ขั้ว NO หรือขั้วบวกนะครับ เราก็ ปลายสายอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมใช้เป็น ปากคีบนะครับ มา คีบกับ สายไฟบวกนะครับ ที่มาจาก LED นะครับ หรือมาจาก ไฟรีโมทของ power amp นะครับ ในรถยนต์นะครับ กดนะครับ ก็จะติดนะครับ ไฟ LED ก็จะทำงานนะครับ พอเรากด ปล่อยนะครับ ก็จะดับนะครับ ไฟ LED ก็จะดับนะครับ ก็ สำหรับร้านเราก็มีนะครับ ความรู้นะครับ เท่านี้นะครับวันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ กดแชร์